ดีค่ะวันนี้น้องนินนินจะมาเล่นดอมบี้เว้ย
เดี๋ยวเล่นซอมบี้กับใครคะ
เจ้าดาเล่นนิว
เจ้านายอ้าว
แล้วก็นินนิน
เจ้านาย เจ้านาย วันนี้เราจะมาเล่นซอมบี้กัน
พอน้าไปทำงานนะคะ
โดย ตอน โดยใครจะเป็นซอมบี้ก่อน
หนู
นี่เป็นซอมบี้นะ ซอมบี้ทำหน้าตาไง <laughs> ทำไมซอมบี้ฟันหลออ่ะ
วันหลุดไปหนึ่งอัน
เหรอ
เพราะปลาลำนมมันโยเล่นนิดอันเล็กเพราะวันแฮไปเล่นแบบ
<laughs> พูดอะไร
วันแฮไปโดนดับวันน้ำนมค่ะ
อันนี้คือฟันอะไร
วันน้ำนม
ฟันน้ำนมแล้วเดี๋ยวฟันอะไรก็ขึ้น
แพ้
ฟันแท้ขึ้นเราก็จะหล่อแบบนี้ปะ อ้าว ไปเราไปเล่นซอมบี้กัน ตอนนี้ซอมบี้อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวซอมบี้จะเริ่มไล่แล้ว เอ้ยซอมบี้หลับ เอ้า เอ้า ผู้คน ทำไมผู้คนไปหาซอมบี้ เอ้า อ้า ซอมบี้น้อย อ้าย อ้าย ซอมบี้ เอ้ย นู่นไง ซอมบี้คนไปนู่นแล้ว ซอมบี้จัดการเลย อ้าย มันวิ่งชนกันไม่รู้ใครเป็นซอมบี้ เอา อ้าย กัดฉัน ซอมบี้กัดฉัน อ้าย ซอมบี้กัดฉัน ซอมบี้ คนอยู่นู่น เอ้า คนเอาปลาลูกบอลทำร้ายซอมบี้แล้ว เอ้า อ้า ซอมบี้กัดฉัน อ้าว ซอมบี้ แล้ว ฉันเป็นซอมบี้บ้าง อ๋อ เธอเป็นคนแล้ว อ่า เอ้ย อย่าเอาขึ้น <laughs> น้องนายกลัว น้องนายกลัว อ่า อ่า เอ้า ซอมบี้หรือบ้านแม่ ทุกคน ซอมบี้หรือบ้านหมดเลย นาย นายเป็นซอมบี้เปล่า นายเป็นซอมบี้เปล่า ไว้ซอมบี้อาละวาดแล้ว
ดูเดี๋ยวนี้นะจะจะทำลายบ้านกัน
เอา เจ้านาย เอา
หมดบ้านแล้ว
เพื่อนเพื่อนตกลงเป็นซอมบี้หรือเป็นคนบ้าแล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อน อ้าวคนนั้นอีกคนนึง เจ้านายเป็นอีกคนนึงแล้วเพื่อนเพื่อน
ไปนอนแล้วดีกว่า
ไปนอนหลับแล้วซอมบี้บอกซอมบี้ไปนอนแล้ว ซอมบี้ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ นายนายไปจัดการซอมบี้เลย
ไปนอนดีกว่าจ้ะ
นะคะ น้องกลัวจริง เพื่อนๆซอมบี้หลับ ซอมบี้มาแล้ว ไอ้ซอมบี้กัดฉัน โอ้ยเจ้านายกลัว เฮ้ยเจ้านายกลัวเพื่อนๆ เราก็จะมาจัดการซอมบี้อ้าวเจ้านายจัดการซอมบี้แล้ว พอแล้ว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 ไม่เล่นแล้วลูกอ่ะพอแล้วอ่าน้องนินินขอตัวไปก่อนน้องกลัวลูกบ๊ายบายวันนี้อย่าลืมพบกับช่อง อ้าวซอมบี้ น้องนายนายปิดคลิปเองเลยไปอย่างนั้นอะ เอาเดินซอมบี้มาปิดคลิป เอาเดินแบบซอมบี้เพื่อนๆดูดินินินเดินซอมบี้ยังไงเร็วๆนิน <laughs> ไม่เอาแล้วน้องกลัวแล้ว โอ้ยเพื่อนๆซอมบี้เป็นลมแล้ว คนก็เหนื่อยซอมบี้ก็เป็นลมอ่าเพื่อนๆเราไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาติดตามซอมบี้ใน อี พี หน้ากันอย่าลืมตามช่อง
อืม
เอาซอมบี้เป็นซอมบี้ง่วงแล้วเพื่อนๆ ไป ไป
อ่าอ่าหากินจ้าจ้าไงยัง